สวัสดีครับ มื้อนี้เอนกโซล่าเซลล์ครับผม มาติดชุดกรีดยาง <laughs> ชุดอยู่สวนนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ไฟก็มาที่ 13.8 นะครับ แรงดันไฟนะครับ แบตเต็มครับ ต่อไปเราจะเปิดนะครับ อินเวอร์เตอร์ครับ ปึ๊บ หลอดไฟสามหลอดครับผม นี่หนึ่ง หลอดที่หนึ่งครับผม นี่ ปึ๊บ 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 หลอดนั้นครับ ปึ๊บ นี่ครับผม แต่ก่อนเพิ่นเป็นหลอดอันอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวนี้เป็นแบบนี้ เพิ่นกำลังเฮ็ดตูบครับ เดินสายแบบสบายๆครับ แล้วก็ไฟออก <laughs> เป็น 220 ครับ ใช้พัดลมทีวี นี่ครับผม นี่ ได้เลยนะครับ เอนกโซล่าเซลล์นะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้ 0807281044 นะครับ ราคาสบายๆครับผม สนใจติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ที่เฟซก็มี นายเอนกโซล่าเซลล์นะครับ ผมพาไปเบิ่งอีกล็อตหนึ่งนะครับ ตากฝนไว้ได้เลยครับล็อตนี้ นี่ครับผม นี่ เป็นลก เป็นเล้าไก่ครับ แล้วก็เป็นสวนยางกรีดยางครับผม ชาร์จแบตกรีดยางครับส่วนมาก แล้วก็มีทีวีนะครับ ใช้ทีวีได้นะครับ นี่ ประมาณนี้ครับผม ปึ๊บ แล้วก็ผมพาไปเบิ่งแผงครับผม แผงอยู่บนหลังคา โอ้ ไก่หลายครับ มื้อนี้เพิ่นฆ่าไก่กินส้วยครับ นี่ครับผม แผงใหญ่เด้อครับ บ่แม่นแผงน้อย <laughs> นะครับ เป็นสวนยางครับผม สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับ เอนกโซล่าเซลล์นะครับ YouTube ก็มีอีสานไทยเลย YouTube แล้วก็เพจก็มีอเนก เอ้ย โซล่าเซลล์ราคาถูกสุดคุ้มนะครับ ไปติดเบิดครับ มื้อนี้อยู่ที่อำเภอด่านซ้ายนะครับ เพิ่นฆ่าไก่อยู่อีกสวนหลังหนึ่งที่ผมมาติดก่อนหน้านี้นะครับ สวนอาจารย์อดุลครับผม พอดีผมจอดรถไว้ข้างบน เพิ่นกำลังต้มไก่รอครับ <laughs> เอาครับผม เอนกโซล่าเซลล์ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ